กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่พันเหมือนเดิมนะครับผมโจ๊กเกอร์ฮันเตอร์นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับขุมทรัพย์แห่ง แอซเท็ค นะทุกคนนำทุนมาที่ สามพัน บาทแล้วปรับ bet หนึ่งร้อยไปเลยดีกว่า มากับความหัวร้อนจริงๆสองวันนี้แบบ เสียยับยับให้กับ เกมค่าย PG จริงๆนะ วันนี้ ผมจะมาแก้ตัว นำทุนมาแบบ มาเล่น bet หนักแต่แรกเลยอะ มาปุ๊บ bet ร้อยใส่เลย อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะกินผมไปนานไหม มันจะกินผมไปอีกนานไหม อยากรู้ วันนี้คิดว่า มันถึงวันของผมนะ แค่คิดนะ <laughs> เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนอะ ตอนนี้คือเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน โอเค ขึ้นมา สี่พันหกสิบ บาท แล้วกำไรมา หนึ่งพัน แล้วนะทุกคน กินนิ่มๆเลย โอเคก็สำหรับกิจกรรมของเรานะทุกคนยังมีอยู่นะครับผมของค่าย โจ๊กเกอร์นะครับผมเกมโรม่านะครับผมใครที่ยังมีเทคนิคแจ๋วๆเจ๋งๆก็ สามารถ แนะนำผมมาได้นะเดี๋ยวผมเล่นให้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ อืมกลับมาที่ทุน ยัง สบายใจไม่ได้นะครับผมเคต้องลงแล้วจังหวะนี้ไว้ก็ได้อืม เกิน เกินไป ขอแบบกดธรรมดาไป ผมว่าน่าจะสนุกกว่า กดธรรมดาผมว่าน่าจะสนุกกว่าที่ซื้อฟรีสปินเข้าไปอีกนะ จริงๆ มันยังให้ได้ลุ้นได้เล่นบ้างอะ แบบแตกข้างนอกบางทีแตกใหญ่กว่าข้างในอีกมั้งเนี่ย อ่าฮะ มานะ มานะ โอ้โห ไม่ได้ไหลต่อ โอเค กลับมาที่ สามพันหกร้อย ไม่ตอดเลย จังหวะนี้เรามาเอากำไร มาเอาทุนของเราคืน คือก่อนหน้านี้ผมเสียไปประมาณ เอ่อ พูดง่ายๆก็เลขกลมๆก็เลขห้าหลักนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ก็เจ็บอยู่ อย่าไปเล่นตามนะทุกคน จุดจบของไอ้พวกไม่รู้จักพอก็มีให้เห็นแล้วนะครับ โอเค สามพันหก กลับมาอยู่วนๆอยู่แค่เนี้ย มันๆ สิบ สิบลงไหม โอ้โห เสียดายตัวแดง ไป ขอขยับเบ็ดขึ้นไปหน่อยละกัน วันนี้ หัวร้อนจริง ก็แค่หัวร้อนอะ อืม จ <laughs> ริงๆ เอ เจ ลงอีก เค ลงมา อุ้ย เอ ได้ไหลนะ เอ ได้ไหลนะ สามพันหก สวย อืม เจ ได้ไหลอีก สามพัน อุ้ย เจ็ดพันแล้ว อ้าว เฮ้ย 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 ได้ไหลนะเฮ้ยสี่พันอุ้ยสามคูณแปดสามหมื่นสอง เฮ้ยสี่พันสามหมื่น สี่หมื่น เฮีย เรียบร้อย กูได้คืนกูได้ทุนคืน วันของกูมันกลับมาแล้วทุกคนวันของผมมันกลับมาแล้ว เรียบร้อย ขุมทรัพย์แห่ง แอซเท็ค PG Slot ใช่ไหม เจอกูเอาคืนหน่อยเป็นไงหนักไปดิทุน สามพัน แตก สี่หมื่น เวอร์วัง เฮ้อเป็นไงอ่ะ บ๊ายบาย